สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ผ้าห่มไม่รอดแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะในคืนนี้ผ้าห่มผมให้พี่อรทัยเข้านอนนะคะ ล่าสุดไม่รอดแล้วจ้ะไม่รอดแล้ว โอ้หลุดแล้วหลุดแล้ว ผ้าห่มหลุดแล้วจ้า โอ้แม่เจ้า <laughs> เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยค่ะแม่ๆเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ถึงเช้าเลย ลงไปกองแล้วค่ะ ผ้าห่มลงไปกองแล้วค่ะแม่ๆผ้าห่มลงไปกองแล้ว <laughs> เออ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านจ้า ผ้าห่มลงไปกองแล้วนะคะแม่ๆผ้าห่มลงไปกองแล้วจ้า นี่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  เป็นไงเป็นไง ผ้าห่มสาวสวยลงไปกองไว้แล้วนะคะ กองลงเลย <laughs> ยังไม่ถึง ข้ามคืนเลยนะคะยังไม่ถึงข้ามคืนเลยค่ะแม่ๆผ้าห่มหนูลงไปกองแล้ว โอ้ทำได้ไงลูกทำได้ไง ผ้าห่มลงไปกองแล้วค่ะแม่ๆ มาดูลูกสาวทำได้ไงนี่ <laughs> โอ้คลิปนี้ต่อจากไลฟ์นะคะแม่ๆต่อจากไลฟ์คลิปไลฟ์สดนะคะแม่ๆในสำหรับในคลิปนี้นะคะแม่ควรก็มาถ่ายนะคะช่วงที่สาวอรทัยนะคะ พยายามนะคะพยายาม แบบ เอาผ้าห่มนะคะหลุดจากตัวจนได้นะคะแม่ๆนี่ดู ในที่สุดนางก็ทำได้นะทำสำเร็จนะคะ ในที่สุดนางก็ทำสำเร็จค่ะแม่ๆค่ะ นี่เป็นไงหนูเก่งไหม แม่ๆค่ะหนูเก่งไหมคะ มาแล้วมาแล้วโอ้มาบอก โอ้มาบอกแม่ๆว่าหนูเก่งไหมแม่ๆหนูเก่งไหมคะ เออ หนูเก่งไหมหนูสามารถ ทำผ้าห่มขิด ทำเอาผ้าห่มขิดได้นะคะแม่ๆตอนนี้ผ้าห่มเราขิดแล้วนอนแล้วราบกับพื้นแล้วนะคะ โอ้ สุดยอดเลย นี่แม่สาวน้อย นางทำได้ไงนี่ สมกับเป็นช้างพังจริงๆนะคะแม่ๆสมกับเป็นช้างพังมากๆเลยนะคะ นี่ นางทำได้นะคะ นางทำได้ นางสามารถทำได้ค่ะแม่ๆเก่งไหมเก่งไหม นี่นะ เฮ้ยดูค่ะดู นางสามารถทำได้นะคะแม่ๆนางสามารถทำได้ค่ะ เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย นี่นะคะแม่ๆนางสามารถทำได้นะคะนี่ <laughs> ใครจะเก่งเท่าหนูว่างั้น หนูเก่งสุดแล้วนี่หนูเก่งสุดแล้วค่ะนี่ดูนะคะแม่ๆดู โอ้โหสุดยอดเลย แม่สาวน้อยคนนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะแม่ๆนี่ สามารถทำผ้าห่มนะคะหลุดใน ช่วงขณะได้นะคะ เพิ่งแม่คอนเพิ่งลงไลฟ์ยังไม่ถึง10 นาทีเลยนะคะแม่ๆแม่คอนลงไลฟ์ยังไม่ถึง10 นาทีเลยนะคะ ตอนนี้ผ้าห่มลงไปกองแล้วนะคะ ผ้าห่มลงไปกองแล้วจ้า <laughs> สุดยอดสุดยอดความสามารถ สมกับเป็นช้างพังมากๆเลยนะคะ สมกับเป็นช้างพังมากๆเลยค่ะแม่ๆค่ะ ไม่เหลือแล้วเรียบร้อยแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ๆเรียบร้อยแล้วผ้าห่ม ว่าจะห่มให้ลูกสาวนะคะสาวน้อยสาวสวยของเรานะคะ นอนด้วยนะคะนี่ห่มผ้านอนนะคะแต่เราทำไม่สำเร็จนะคะแม่ๆคืนนี้เราทำไม่สำเร็จนะคะ ภารกิจเราไม่สำเร็จนะคะ นี่ ภารกิจไม่สำเร็จค่ะทุกคนค่ะ นี่ ภารกิจห่มผ้าให้สาวสวยนอน ไม่สำเร็จนะคะไม่สำเร็จ <laughs> เพราะว่าแม่คอนลงไลฟ์ยังไม่ถึง10 นาทีนะคะแม่ๆก็ วีรกรรมก็เรียบร้อยนะคะตามที่เห็นในภาพเลยนะคะแม่ๆ <laughs> ในพอมาเก็บแล้ว <laughs> พอมาเก็บผ้าห่มแล้วนะคะ พอเตยมาเก็บผ้าห่มเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ <laughs> ผ้าห่มเราขิดไปเรียบร้อยนะคะแม่ๆโอ้กองงอเลยเห็นบ่นะ กองงอตาเลือดตุนผ้าห่ม <laughs> นี่วีรกรรมลูกสาว <laughs> เพิ่นบ่หนาว
เพิ่นบ่หนาวอะครับ
<laughs> <laughs> เอาลูกสาวบ่หนาวแม่นบ่ลูก โอ้สงสัยบ่หนาวอีหลีแล้วค่ะนี่ ดึงผ้าห่มออกหมดเลยนี่ โอ้ยเนาะ คักขนาดเลยค่ะแม่ๆค่ะคักขนาดคักขนาดค่ะนี่ โอ้ยเนาะ แม่ๆค่ะ เพิ่นก็สร้างเฮ็ดได้เนาะนี่ก็สร้างเฮ็ดได้อีหลีเดะล่ะเนาะ มาซักมืดมากเลยค่ะแม่ๆช่างทำเนาะลูกเนาะช่างทำมากๆเลยนี่ แม่สาวน้อย ดูทำเข้า <laughs> ดูค่ะแม่ๆดูทำดูทำเอาต้นสับปะรดไปค้างไว้บนหัวอีกแล้วนะนี่ โอ้ยเนาะ จักสิเว้าความใดเด้อค่ะนี่ สุดยอดเลย ความดื้อนี่ความดื้อนี่ นี่ ความดื้อความพังความซนนี่โอ้ <laughs> โอ้ยคักขนาด สุดยอดแล้วพี่อรทัยนี่ นี่นะคะแม่ๆก็แบบว่า พอทำผ้าห่มขิดนะคะก็ยังแบบทำหน้าตาเฉยนะคะแม่ๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ เหมือนปกติเหมือนทุกๆวันนะคะทำตัวเหมือนทุกๆวันเลยนะคะแม่ๆค่ะเหมือนกับว่านางแบบ วันนี้ไม่มีอะไรอย่างนี้น่ะ เวลาพังของพังอะไรนะคะแม่ๆ นี่เขาชอบมีแบบ ช่วงนี้จะทำ ช่วงนี้น้องอรทัยจะชอบทำของแบบให้ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยนะคะแม่ <laughs> อย่างถือไม้คทาก็โยนไม้คทาทิ้งไปแล้วนะคะแม่ๆ ก็สร้างวีรกรรมในการโยนไม้คทานะคะแล้วพอมานะคะเล่นกิจกรรมในการ เล่นโปงลางนะคะเล่นโปงลางก็มีการโยน โปงลางนะคะแม่ๆให้ไปนอนนะคะให้ไปนอนกองอยู่ที่พื้นดินได้เช่นกันนะคะแม่ๆ แล้วล่าสุดตอนนี้ก็วีรกรรมครั้งที่3นี้ก็เป็นผ้าห่มนะคะแม่ๆเป็นผ้าห่ม <laughs> โอ้ยสุดยอดนะช้างพังมากๆเลยนี่ เนี่ยพังทุกอย่างนะคะแม่ๆพังทุกอย่างเลยนี่ สมกับเป็นช้างพังมากๆเลยนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะแม่ไม่ทำให้ผิดหวังกับช้างพังนะคะแม่ๆ โอ้โหสุดยอดนะคะสุดยอด <chuckles> โอเคนะคะแม่ๆค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ต่อจากเราไลฟ์สดกันเนาะแม่ๆค่ะ เพราะเรามาแอบดูนะคะ ลงไลฟ์เสร็จก็มาแอบดูว่าน้องอรทัยนะคะ กับผ้าห่ม อุ่นๆของนางนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เราก็ยังลงจากไลฟ์ยังไม่ถึง10นาทีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ผ้าห่มเราก็ ผิดลงไปกองที่พื้นดินเรียบร้อยนะคะแม่ๆค่ะ ตอนนี้ก็ผ้าห่มอุ่นๆของน้องไทยก็ไม่ถึงช่วงเช้านะคะแม่ๆ อันนี้ก็มานะคะอัปเดตนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เข้ามานะคะ รับชมมาดูความ มาดูช้างพังนะคะ ซึ่งทำเอาผ้าห่มเราขิดไปเรียบร้อยนะคะแม่ๆค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้ามาในคลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ให้กับน้องไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังแรงใจนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ